นะครับก็สวัสดีวันตรุษจีนอีกครั้งหนึ่งนะครับนะชาว Boonyang แล้วก็ DeeStone นะครับวันนี้ผมดีใจมากนะฮะที่ได้มีโอกาสจะมอบของขวัญให้เราชิ้นหนึ่งวันนี้ครับผมไม่ได้มีสิ่งของไม่ได้มีเงินทองให้พวกเราครับแต่ผมจะมีความรู้ให้พวกเราเพราะว่าตอนนี้เราเข้ายุคที่เรียกว่า Creator Economy เป็นยุคว่าทุกคนสามารถเกิดขึ้นได้ทุกคนสามารถเป็น Creator สามารถสร้างช่องแล้วก็สามารถสร้างเนื้อหาของตัวเองได้ครับเป็นยุคที่คนตัวเล็กๆอย่างพวกเราเนี่ยเราไม่ได้มีบริษัทใหญ่โตเหมือนบางบริษัทที่เป็นมหาชนบางบริษัทที่เป็น Enterprise แต่เป็นยุคที่คนตัวเล็กอย่างพวกเราเนี่ยจะสามารถเติบโตขึ้นได้ด้วยการที่เราจะสามารถสร้างตัวตนตรงนี้ได้นะครับ อันแรกครับเราต้องเข้าใจในแง่ของทางกลุ่มเป้าหมายเราก่อนนะฮะซึ่งวันนี้ครับเรามาในฐานะครับที่พวกเราเป็นตัวแทนจำหน่ายยางยี่ห้ออะไรครับ ผู้ผลิต DeeStone นี่แหละที่จะทำให้พวกเรามียอดขายแล้วก็รายได้เพิ่มขึ้นในปีนี้ก่อนที่เราจะเริ่มสร้างตัวตนก่อนที่เราจะเริ่มทำคอนเทนต์แล้วก็มีรายได้กันเนี่ยเราต้องเข้าใจเกี่ยวกับกลุ่มเป้าหมายแล้วก่อนถ้าเกิดลูกค้าเนี่ยที่เขาจะมาซื้อสินค้าซื้อยางกับเรานะแต่เขาอาจจะมาหาเรายังลังเลไม่แน่ใจว่านี่เป็นปัญหาที่ควรซื้อดีไหมหรือว่าควรได้รับการแก้ไขควรจะซื้อสินค้าดีไหมแต่หน้าที่เราครับในฐานะเป็นนักขายเนี่ยเราต้องมีหน้าที่บิวฮะบิวความต้องการของลูกค้าเพราะฉะนั้นอันเนี้ยอยู่ที่ขั้นตอนสุดท้ายคือขั้นตอนการซื้อครับการซื้อเนี่ยคือเขายินดีที่จะแลกเงินกับการแก้ปัญหาตอนแรกที่เขามี ในชีวิตประจำวันครับพวกเราไม่สังเกตหรอกมันมีคำพูดอะไรบางอย่างเนี่ยซึ่งนักการตลาดใช้ล่อหูล่อตาพวกเราพอเราเห็นคำพวกนี้ก็เหมือนดึงดูดให้เราไปอ่านโพสต์ดึงดูดให้เราไปดูคลิปแล้วก็ถ้าเกิดเขาทำดีคลิปน่าสนใจเนี่ยเราก็อาจจะต้องเสร็จไปซื้อของเขาหรือไปเข้าร้านเขาหรือไปกดสมัครบริการโปรโมชั่นเขานะฮะวันนี้เราต้องทำตัวเป็นผู้เชี่ยวชาญครับซึ่งส่วนหนึ่งที่จะทำให้ลูกค้าคิดว่าเราเป็นผู้เชี่ยวชาญนะเราต้องทำความรู้เยอะมหาศาลเลยช่องเราหรือเพจเราอะครับเป็นห้องสมุดขนาดใหญ่ออนไลน์อะที่เวลาเขาจะค้นคว้าค้นหากับเรื่องยางอะคือถ้าเกิดขึ้นช่องเราเป็นต้นๆเนี่ยอันนั้นเนี่ย เขาจะคิดว่าเราอะเป็นผู้เชี่ยวชาญครับนะฮะ แต่การที่จะขึ้นช่องเราเป็นต้นๆเนี่ยเราต้องทำคอนเทนต์เยอะๆไม่ว่าเราจะทำธุรกิจขายอะไรก็ตามนะ คนเข้า TikTok เนี่ยคือไม่ว่าคนเข้า TikTok เขาอาจจะดูเรื่อง Entertainment ดูข่าวดูนู่นดูนี่นะแต่คลิปเรามีโอกาสโดนแนะนำอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคลิปเรามีโอกาสโดนแนะนำเนี่ยมีโอกาสไปโดนหูโดนตาของคนตัดสินใจคนที่กำลังมีปัญหาอยู่แล้วก็หลังๆเนี่ยคน search บน TikTok เยอะมากนะเพราะฉะนั้น TikTok เนี่ยคนเข้ามาเยอะมากๆเลยผมอยากจะให้พวกเราเน้นทำ TikTok นะฮะ